ครับ นี่เปลี่ยน stick ของ Radiomastr ครับ A G ศูนย์ หนึ่ง V เริ่มกันเลยครับ แล้วก็ถอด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  เปลี่ยนง่ายครับ เสร็จแล้ว สวิตช์ เรียบร้อยครับ ทำด้วยถอดปลั๊กแบต ถอดตัวสติ๊กกิมบอล ออกไป บอลออกไป ชุบ ร้อย ถอดสายแพร โอเค ขันน็อตออกนะครับ บอร์ดลง ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม แบตเตอรี่ออก ตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้ม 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 โอเค ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  แม้ไม่มีใครรู้ เรารู้ ตัวนี้เป็น วี ทัชนะฮะ โอเค เรื่องจะมีน็อตมันอยู่ด้วย นี่เป็น น็อตเกลียวนี่ใช้ประแจนะครับ ไป แล้วก็จับ ร้อยตรงนี้แล้วก็ขัน นี่ ปุ๊บออกมา มา ก็นี่ก็เหมือนกัน ร้อย เสร็จแล้วนะครับถอดน็อตบอร์ดออกให้หมดยกบอร์ดขึ้นได้เลยครับถอดสายแพรให้เรียบร้อยพลิกบอร์ดมาอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับอย่างนี้ พลิกมาแบบนี้นะครับก็จะเห็นแบบนี้คราวนี้ก็ปลด gimbal ได้เลย แจบล็อกหนึ่งบล็อก นะฮะขัน ขันเลยครับนี่ นี่เลย จะมีบล็อกทั้งหมด นี่ครับ แล้ว นี่ฮะออกมาแล้วหนึ่งด้าน ไว้ ยกออกทั้งเบ้าได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค เรียบร้อยยกออกทั้งเบ้าเลยนะครับ อ่าเรามาดู เอ จี ศูนย์หนึ่ง วี กัน ว่ามันจะแจ่มขนาดไหน แน่นมาก นี่ฮะ นี่ เป็นตัวถังอลูมิเนียมนะครับเบ้ามันเป็นอลูมิเนียม นี่ อย่างนี้ นี่ เห็นไหมฮะเป็นอลูมิเนียมเป็น Hall sensor โอเค ใส่เข้าไปเหมือนกันครับ ใส่แทนอันเดิมไปเลย นี่ ใส่ไปเลย แล้ว ตัวหนึ่งออกมา ในนี้ก็จะมีที่ขันสปริงให้ด้วยนะครับสองอันแล้วก็สติ๊ก แบบหนึ่งเผื่อคนชอบ เก็บกล่องไว้ด้วยนะครับเผื่อไปใส่ของเดิม ด้านหนึ่งก็ เหมือนกันครับ ใส่ไว้ให้เรียบร้อย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป สามตัวนะครับ เข้าไปครับ ได้ ตัวที่ ขันบล็อกไม่ได้ก็นี่ฮะปลายบล็อกมันจะโผล่นิดนึง ก็ขันเข้าไป นี่ไปหมดแล้ว นี่ โอเค สายก็จะเป็นอย่างนี้ครับวกกลับคืนมาเหมือนเดิมนี่ครับ กลับคืนมา นี่ สายแพรก็จะทะลุออกมานี่เหมือนเดิมสายลำโพงสายเซ็นเซอร์ นะฮะ ขึ้นมา เซอร์สายจอไฟ เซอร์ ขึ้นมา ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะเดี๋ยวสายแพรขาดเย็นเย็น โอเคขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ก็สังเกตทริคง่ายๆโอเค โอเค โอเคนิดนึงฮะ ตรงนิดนึง ให้มันพอดีนะครับ มันพอดี นิดนึงโอเค เช็คดูความเรียบร้อย โอเค ใส่สายแพรกลับเข้าไป กลับเข้าไปนะครับ ก็ล็อก สองฝั่งอันนี้เหมือนกัน เข้าไป ครีมเล็กน้อย ตุ๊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  ของครีมอยู่ไหนวะ อ่ะ หายไปไหนวะ นี่ เรียบร้อย ใส่สาย สายเรียบร้อยนะครับ เช็คสายให้เรียบร้อยเช็คพินเช็คขาพินด้วยนะครับให้เรียบร้อย พง เรียบร้อย ร้อยครับ เนี่ย ถือว่า เสร็จสมบูรณ์ ล็อกก่อน ก่อนนะครับ ล็อกก่อน สองตัวบน มี น็อตที่มันยาวนะครับตัวนี้ ใส่อยู่ในกิมบอล สองตัว จะมีน็อตที่ไม่เหมือนเพื่อนทั้งหมดสามตัวนะครับ ที่รางขาแบตตัวสุดท้าย แล้วก็กิมบอลหัวมุมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูกัน แบตเตอรี่อยู่ไหน เช็คดิเช็คดิเช็คดิ เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ เทสดูทัดทำงานไหม อ่า ขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาอ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเราประกอบ ฝาหลังก่อนเราก็จะ ใส่ ตัว ฝาปิด เป็นอันเสร็จพิธี บอกเลยนะครับว่าแจ่มมาก แจ่มแจ๋วหล่อเหลา ราคาก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยครับ เก็บสายให้เรียบร้อย เก็บสายให้เรียบร้อย เรียบร้อย สายเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อยเสียบปลั๊ก เก็บสายกาดลงไป โอเคเรียบร้อย เก็บเสา ครับเข้าร่อง เสาเข้าร่อง แล้วก็ใส่เข้าไป เสาเข้าร่อง ตัว สองสามสี่หัวมุม เช็คความเรียบร้อยครับ เขย่าเขย่าดูหน่อย โอเค ร้อยใส่ฝาปิด ให้เรียบร้อยอย่าลืมใส่สวิตช์นะครับ ใส่สวิตช์ให้เรียบร้อย สวิตช์ไป ร้อยครับ Spark Sensor เซนเซอร์ให้เรียบร้อย เช็คดูความสนิทครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ขันน็อตครับ ถ้ามันเข้าสนิทเนี่ยมันจะตึงพอดีเลยนะฮะ เรียบร้อย เปิดดู เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาเปลี่ยนไม่ถึง ยี่สิบ นาที ใส่ฝาฐานเข้าไป แล้วก็ นี่ฮะ เรียบร้อย ดูหน้าตาครับหล่อเหลาเอาการครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งเบ้าบอกเลยว่าแจ่มแจ๋ว นี่ เข้าไป อ่ะ เช็คดูสิ เช็คดู ไปที่ stick calibrate นะครับ stick calibrate โยกดู นี่ฮะ แล้วก็ calibrate ให้เรียบร้อยครับ นี่ ขึ้นลงทุกอย่าง เช็คดูฮะ คอเล็กทงครับคอชีพ สวงสวิตช์ ทำงานหมด volume volume โอเค ลาไปแล้วครับ กับคลิปนี้ครับ กับ Radiomastr AG ศูนย์ หนึ่ง V ครับ ซื้อมาเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับพี่ที่ใช้ vbar บอกเลยว่าโคตรแจ่ม ลาไปแล้วครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับกับ Note Hobby จุ๊บจุ๊บ สนใจสินค้าโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่ สอง ห้า สี่ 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 ไปจริงๆแล้วล่ะครับ